สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือว่าชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ตัวตนคุณคุณด้วยไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ แล้วก็เสริมด้วยไพ่ ถ้วยนะคะ อ่า หนึ่งถ้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะหมายในเรื่องของราชินีไม้เท้าเนี่ยเขาจะหมายถึงเรื่องความจุกจิก ความมุ่งมั่น ความสดใส แล้วก็มีในเรื่องของแบบเรื่องกระจุกกระจิกขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมองว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรในเดือนนี้นะสำหรับเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรของคุณ แต่มันเป็นเรื่องสิ่งที่คุณต้องแสดงออกมานะคะ ในรูปแบบในสิ่งที่คุณเจอนะคะ เดือนนี้มองว่าคุณน่าจะได้โอกาสใหม่ๆ อะไรเข้ามาในชีวิตแหละ บางคนก็เหมือนมีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วก็เป็นการเริ่มต้น ซึ่งคุณเองจะต้องใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปลงทุนลงแรง ใช้ตัวเองในเรื่องของความคิดนะคะ อาจจะมีจุกจิกบ้าง หรือว่ามีคนเข้ามาจุกจิกกับคุณก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้มองว่าคุณน่าจะได้ในเรื่องของสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นแหละในเดือนนี้ต่อไปเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานคุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่ดีนะ มันเป็นการรอคอย อืม รอคอยในที่นี้คิดว่า คุณน่าจะรอคอยที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน หรือว่ารอคอยตำแหน่ง หรือมีการรอคอยที่ อ่า บางคนตกงานหรืออะไรรอคอยที่จะได้งานใหม่ มีโอกาสได้งานใหม่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของคนที่ทำงานอยู่นะคะ ตรงนี้มองว่าคุณรักในงานนะ แล้วคุณก็เรียกว่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของคน หรือว่าในเรื่องของอ่าภายในองค์กรที่มันมีความไม่สมดุลหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณพยายามแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญา แล้วคุณเองก็รอคอยว่าสิ่งที่คุณเฝ้าทำมาเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวคุณแล้วในเรื่องของงานของคุณเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เดือนนี้ มองว่าคุณน่าจะได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ในเรื่องของการงานของคุณ คุณมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องการงาน ถ้าคนที่รอคอยตำแหน่งคุณจะได้ตำแหน่ง คนที่รอคอยงาน คุณก็จะได้งานใหม่ที่มันดีแล้วก็มีความมั่นคงสำหรับคุณนะคะ ในเรื่องนี้เพิ่มเติมในเรื่องของงานนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของงาน หรือว่าถ้าใครยังไม่มีปัญหาเดือนนี้ให้ระวังเรื่องเอกสารคำพูด หรือว่าอะไรที่มันจะสื่อไปในทางที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของงานนะคะ ให้คุณพยายามเงียบเข้าไว้ เดือนนี้มีปัญหาอะไรก็คือเงียบเข้าไว้นะคะ อย่า อย่า เรียกว่า อย่าเพิ่งตื่นตูมไปกับมันนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาทีละจุดทีละจุด แล้วก็คุณน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะว่ายังไงไพ่เสริมคือไพ่ อ่า The Sun นะคะ ยังไงคุณก็คือได้แน่นอนนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจการค้า การค้าขาย หรือว่าคนที่ทำในเรื่องของ เอ่อ เรียกว่าทำในเรื่องของ ฟรีแลนซ์นะคะ สื่อโฆษณาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในเรื่องของอ่าการทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการทำงานส่วนตัวนะคะตรงนี้มองว่ามันมีในเรื่องของคนลับๆหรือว่าเป็นในเรื่องของการทำงานแบบเงียบๆไม่เปิดเผยอาจจะต้องมีการเข้าหาผู้ใหญ่ หรือว่าตัวคุณเนี่ย เรื่องของงานอะสิ่งที่คุณรอคอยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันโคที่มันรู้สึกท้อรู้สึกหมดกำลังใจนะคะตัวคุณเองไม่อยากได้อะไรแต่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาแก้ไขลุกขึ้นมาตัดสินแหละ เรามองว่าตัวคุณเองอาจจะต้องมีการปรึกษาผู้ใหญ่อย่างลับๆมีการเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็ตรงนี้มองว่าผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงน่าจะให้คำปรึกษาคุณได้ดีนะคะเพียงแต่คุณเองจะต้องรวบรวมพละกำลังในการเข้าหาผู้ใหญ่บ้างนะคะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยหรือว่าคนที่ทำเรื่องค้าขายนะคะเดือนนี้ขอให้คุณมีความรอบคอบในการที่จะตัดสินใจทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณมองเรื่องเอกสารเป็นสำคัญนะคะก่อนที่จะเจรจาหรือตกลงในเรื่องของสัญญาคู่กับคู่ค้าหรืออะไรก็แล้วแต่คิดว่าคุณต้องมีความรอบคอบมากๆเลยเพราะว่าเดือนนี้คุณออกแนวจะใจร้อนนิดนึงนะในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจที่เกี่ยวกับบันเทิงงานกลางคืน มองว่าเป็นในเรื่องที่อาจจะประสบความสำเร็จดีค่ะสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำงานสื่อโซเชียลหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์อะไรก็แล้วแต่เนาะช่วงนี้อาจจะต้องวิ่งรับงานหลายที่หน่อยอาจจะมีความยุ่งมากเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้คุณพยายามแล้วก็มีความตั้งใจเพราะว่า หลังจากนี้มองว่ามันจะมีความมั่นคงขึ้นแล้วแหละในเรื่องของการงานของคุณอ่ะมันมันน่าจะโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็ธุรกิจของคุณหรือว่าการที่คุณทำการที่คุณเร่งรีบในเดือนนี้ ท้ายเดือนเนี่ยคิดว่าคุณน่าจะเห็นความมั่นคงของธุรกิจของงานที่คุณรับหรือว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินค่ะการเงินช่วงนี้ก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่เรียกว่าอึดอัดนิดนึงนะคะมีคนมาขอหยิบขอยืมอ่ะแล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่า คือเราก็ไม่ค่อยจะมีหรือว่าเราอาจจะมีแต่ว่าเราต้องเงินตรงนี้เราก็ต้องใช้อะไรประมาณนี้เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เข้ามาเพื่อในเรื่องของอ่าหวังให้คุณไปลงทุนด้วยหรือหวังให้คุณไปทำอะไรด้วยสักอย่างนะคะซึ่งตรงนี้มองว่า คุณเคยเจ็บกับเขาหรือว่าเขาอาจจะเคยยืมแล้วก็ไม่คืนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเขาเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมาขอยืมแล้วคุณเองไม่รู้ว่าคุณจะช่วยเหลือยังไงหรือเขาอาจจะเป็นคนรักที่แบบมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วคุณจะต้องช่วยเหลือแบบเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้มองว่าถ้าคุณคิดจะช่วยนะคะช่วยแบบที่ตัวเองไม่ลำบากนะคะคุณ จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคุณต้องแบบเรียกว่าพยายามที่จะ ประคับประคองตัวเองให้ได้ก่อน เพราะว่าในเรื่องการเงินตอนนี้คือมองว่าคุณเองเนี่ยต้องใช้เงินอยู่นะคะ ไปกับเรื่องครอบครัวไปกับเรื่องของอ่าการใช้จ่ายประจำวัน คุณไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรมากมายนะ มองว่าอ่าคนที่ในเรื่องของการเงินของคนชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีเมษอ่าเดือนนี้ ถ้ายังไงไปปลายเดือนแล้วค่ะ คิดว่าคุณน่าจะแบบโอเคขึ้นในเรื่องของการเงิน มันไม่ได้มีเงินเข้ามาฟู่ฟ้าหรอก แต่ว่ามันมีเงินพอที่จะเข้ามา support คุณ หรืออีกนัยนึงนะคะ ด้วยความที่คุณได้ไพ่หกเหรียญเนี่ย มันอาจจะแปลในเรื่องของมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support คุณก็ได้นะคะ แต่ว่าการช่วยเหลือ support ในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีผลประโยชน์เข้ามา แล้วคุณจะต้องอึดอัดกับการ อ่า เรียกว่า ถ้าคุณรับปากไปหรืออะไรไปเนี่ย คุณจะต้องมาอึดอัดทีหลัง ยังไงก็ให้ตัดสินใจดีๆ กับการที่จะรับความช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนโสด อืม บางคนมาดูเรื่องความรักเลยทีเดียวนะคะ เรื่องความรักนะคะ คนโสดคุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ซึ่งจะแปลในเรื่องของคุณจะได้พบรักกับคนที่มีเสน่ห์ คนที่มีในเรื่องของ อ่า มีความ เรียกว่า อืม มีเสน่ห์อ่ะ อืม เขาจะเป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาอะไรก็ดูจะแบบว่า เอ่อ ราบรื่นไปหมด แล้วก็เป็นคนที่ดูมีไหวพริบ มีกิริยาที่ดี มีความน่าตึงตราประทับใจในครั้งแรกที่เจอ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคย เคยคุยเคยอะไรก็ได้ แต่ว่าจุดนี้เขาเหมือนจู่โจมเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทำให้ตัวคุณเนี่ยจะต้องเรียกว่า ตั้งตัวไม่ทัน หรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่วิ่งตามเขาเองก็ได้นะ จากที่ดูจากไพ่เนี่ย คุณรู้สึกดีกับเขา คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบน่าทนุถนอม คุณอยากได้เขา คุณชอบเขา ชอบลักษณะของเขา แต่เขาคนนี้ก็ อ่า เรียกว่า มีเจ้าเล่ห์เพทุบายอยู่นิดนึง ก็คือเขาอาจจะติดเรื่อง อ่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวในช่วงนี้ เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะคบคุณหรือว่าเขาจะยังไง เขาอาจจะอยู่ในช่วงประเมินสถานการณ์ว่าเขาจะเลือกใครดีระหว่างคุณแล้วก็อีกคนนึงอะไรประมาณนี้นะคะ มองว่าคุณน่าจะมีในเรื่องของการไปกินข้าวไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าการพูดคุยกันมากกว่าคนทั่วไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันหรอก อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมาย ดูแล้ว เอ่อ เขาน่าจะ เรียกว่ามีโอกาสที่เขาจะยุ่ง แล้วก็ไม่มีเวลาคุยกับคุณมากเท่าที่ควรนะ ในช่วงหนึ่ง แล้วคุณเองกลายเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายวิ่งตาม เป็นฝ่ายต้องตามหา หรือว่าเป็นฝ่ายที่แบบต้องโทรจิ้งจี้เอง หรือว่าโทรหาเอง หรือว่าเราอยากรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเขา หรือแปลอีกแง่หนึ่งว่ามีคนเข้ามาจีบคุณ แล้วคุณรู้สึกเลือกที่จะเมินใส่เขา คุณไม่ชอบ เขาไม่ตรงสเปค เขาไม่แบบ ไม่ใช่คนที่คุณแบบรู้สึก โอเคด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปคนมีคู่นะ คนมีคู่อยู่ในช่วงเรียกว่าฟื้นฟูสภาพจิตใจอ่าเหมือนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะอ่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่าคุณเองพยายามที่จะปรับปรุงข้อเสียของตัวเอง หรือเขาพยายามปรับปรุงข้อเสียของเขาอยู่ มองหาอะไรสักอย่างที่มันจะทำให้ความรักนี้มันราบรื่นแล้วก็มันดีขึ้นไปอีก มีการที่จะมอบในเรื่องของอ่า รางวัลให้แก่กันสำหรับคนมีคู่นะ มีโอกาสได้เงินจากแฟน คือเขาอาจจะเข้ามาแบบช่วยในเรื่องของเงินในสิ่งที่คุณติดขัดอยู่นะคะ เร็วๆนี้มองว่าถ้าเกิดว่าคนที่คิดจะมีบุตร คิดว่ามีโอกาสที่จะได้มีบุตรนะ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่านะคะ ถ้าคนรอคอยนะคะ ก็มีโอกาสเนาะ แต่ว่าก็ต้องพยายามขยันทำการบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าดวงบอกจะมีเดี๋ยวก็มีเองนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสสมหวังค่ะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยประคับประคองในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดใจกันขึ้นมาช่วงนี้นะคะ ให้คุณพยายามที่จะค่อยๆคุย ค่อยๆไกล่เกลี่ยกันนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ถึงกับ มีปัญหาอะไรมากมายแหละ แค่ว่าอยู่ในช่วงการ ง้องแง้งกันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็น่าจะ ไปในทางเดียวกันก็คือคุณและเขายังรักกันอยู่นะคะ เราก็มีความเข้าใจกันดีสำหรับคนที่แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ เดือนนี้ก็คิดว่าคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของลูกซะมากนะคะ โฟกัสในเรื่องการเรียนหรือว่าในเรื่องของการ ดูแลสภาพแวดล้อมของลูกนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเรียน อืม การเรียนมองว่าช่วงนี้คุณมีไอเดียดีๆนะ มีเพื่อนเก่าๆที่อาจจะกลับเข้ามาช่วยในเรื่องของ อ่า กลับเข้ามาช่วยในเรื่องของการเรียนหรือว่ามีการให้หนังสือติวข้อสอบกัน หรือว่าเพื่อนคุณเนี่ยเขาอาจจะชวนคุณไปกินข้าว แต่ว่าเป็นการกินข้าวที่เรียกว่า มีการเรียนรู้ไปด้วย อาจจะไปชวนกันติวหนังสือ แล้วก็ไปกินข้าวไปพักผ่อน คือเหมือนเป็นการเรียนที่มันไม่ซีเรียสมากช่วงเนี้ย คุณไม่ได้ซีเรียสกับมันมาก คุณมีไอเดียดีๆในการที่คุณจะจดจำข้อสอบ หรือคุณจะ ใช้ในการเรียนที่มันดีอ่ะ เออ เรื่องการเรียนมองว่าไม่น่าห่วงนะคะแต่อาจจะไม่ได้ถึงว่า มีความสำเร็จในเรื่องการเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าคุณมีความตั้งใจดังไพ่บอกเนี่ย ก็คือไพ่บอกว่าตัวคุณมีความตั้งใจดีนะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จดีในเรื่องของการเรียน เพียงแต่ผลที่มันออกมามันอาจจะไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่คุณหวังเท่านั้นเอง ก็ไม่ต้องผิดหวังแค่เราทำเต็มที่นะคะ สำหรับคนที่เรียนคุณก็จะโอเคมากยิ่งขึ้น เดือนนี้ชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีเมษ มองว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะรู้สึก เหมือนมีอะไรเข้ามาหลายอย่างเออทำให้คุณรู้สึกว่ามันจุกจิกนิดนึงนะคะก็ขอให้คุณรับในเรื่องของโอกาสที่มันจะเข้ามาเปิดใจนะแล้วก็รับมันเข้ามาแล้วตัวคุณเองก็พยายามที่จะต่อสู้กับมันไปนะคะ มองว่าในเรื่องของทุกอย่างเลยอ่ะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอาจจะมีในเรื่องของเงินที่คุณจะต้องไตร่ตรองรอบคอบนิดนึงนะคะเท่านั้นเองไพ่ออกมายังไงเราบอกอย่างนั้นนะอย่าโกรธกันนะคือบางทีคนดูก็อยากได้อ่าเรียกว่า สิ่งดีๆอ่ะเออสำเร็จแน่นอนสำเร็จแน่นอนแต่ว่าคือถ้าไพ่ออกมาอันไหนมีปัญหาติดขัดเราก็ต้องแจ้งคุณเพื่อที่ให้คุณไปเตรียมตัวนะคะในการรับ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นหรือมีการแก้ไขสถานการณ์ก่อนรู้ว่ามันจะต้องมีปัญหาเราก็เลือกที่จะมีความใจเย็นมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีการแก้ไขปัญหาก่อนหน้าที่มันจะเกิดขึ้นนะคะทุกเรื่องมีการแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ขอให้คุณใช้สติในการตัดสินใจทำอะไรนะคะมีความรอบคอบมาก ในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชม Diamond Magic Tarot มาถึงจุดนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดเรื่องเสียงถ้ายังเบาอยู่ช่วยแนะนำติชมกันนิดนึงเนาะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆช่วยติชมนิดนึงเราพยายามปรับเรื่องเสียงให้มันดังขึ้นแบบ ที่สุดแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังใช้ไม่ได้เราคงต้องเปลี่ยนเปลี่ยนในเรื่องของไมค์แบบให้มันใหญ่ขึ้นแล้วแหละเออประมาณนั้นนะคะก็ตอนนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมนะคะยังไงก็อยากให้คอมเมนต์ข้อความดีๆมาเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะตรงไม่ตรงยังไงก็บอกกันนิดนึงเนาะอยากจะแบบรู้หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ดูเป็น pick a card เรื่องอะไรก็อยากให้แบบเพื่อนๆช่วยบอกกันนิดนึงนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ